ดีครับผมพังพรพังพรครับ เรามาดูความเสียหายนะครับ ที่เกิดกับต้นลำไยคริสตัล โดยการเข้าทำลายของด้วงหนวดยาวนะครับ ในระยะตัวหนอน นี่ต้นแบบนี้นะครับ อายุประมาณหนึ่งปีนี่เนื้อมันจะ คงจะอร่อยครับด้วงหนวดยาวชอบชอบ นะครับ
สวัสดีครับสวนจ่าท่าข้ามครับ วันนี้ มาเจอ ต้นลำไยคริสตัลนะครับ อายุประมาณปีกว่าๆแล้วครับเกือบสองปี โดนหนอนเจาะลำต้นนะครับ หักกลางต้นเลยนะครับ ก็เหลืออยู่ประมาณ เหลือตออยู่ประมาณไม่ถึงหนึ่งเมตร นะครับดูนะครับ ดูพิษสงของเขานะครับ นี่ถ้าต่อกันนะครับ นี่แหละครับ ดูความสูงของครับ ประมาณ ผมสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองไอ้นี่ก็ประมาณ เกือบสองเมตรนะครับ ต้นสูงเกือบสองเมตรนะครับเขาเจาะ จนเหลือ นะครับ แค่ตอ นะครับ นี่คือ ความเลวร้ายนะครับซึ่ง วิธีการเดียวที่จะแก้ได้ก็คือต้องใช้ ยานะครับ เพื่อฆ่าแมลงพวกเจาะพวกนี้เช่นพวกเชฟฟินนะครับ ก็ก็ก็ไม่สามารถจะดูแลได้ทั่วถึงเนื่องจากว่าปลูกไว้จำนวนมาก เพราะฉะนั้นเมื่อเขาเจาะไปแล้วเนี่ยวิธีรู้อย่างเดียวก็คือ มันจะมีขี้ของมันนะครับเป็นเนื้อไม้ที่หลุดออกมาซึ่งมันอยู่หล่นลงมาแล้วเนี่ยเมื่อโคนมันรกเนี่ยเราก็ไม่สามารถจะดูได้ มารู้อีกทีนึงก็คือว่าใบเหี่ยว นะครับหรือไม่ก็ใบยังไม่ทันเหี่ยวเลยครับลมพัดแป๊บนิดเดียวก็หักเลยครับเพราะว่าไส้กลางเขา โดน เจ้าตัวนี้กินหมดแล้วนะครับแต่ว่าต้นนี้นะครับเรามาดูกันนะครับ ต้นลำไยคริสตัลถึงจะหักเหลือแต่ตอขนาดนี้นะครับไม่เกินหนึ่งประมาณหนึ่งเดือนนะครับจะแตก กิ่งใหม่ออกมาอีก สามสี่ กิ่งนะครับเพราะฉะนั้นต้นนี้ก็จะกลายเป็นต้นที่เป็นทรงพุ่มซึ่งมี กิ่งสวย อีกครั้งหนึ่งนะครับเขาไม่ตายครับ ก็แค่นี้ก่อนนะครับจากสวนจ่าท่าข้ามกลุ่มเกษตรหนุกหนานสงขลาครับสวัสดีครับ ครับ อ่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับหลังจากที่เขาว่าไอตัวเจ้าวายร้ายเนี่ย ลักษณะมันเป็นยังไง นี่ครับนี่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 รูมันนี่ ครับ อ่าหลังจากที่ว่ามัน ทำงานเอ่อ ลำต้นแล้วเนี่ยครับเราจะมาดูกันว่า ตัวลูกมันเนี่ยยังอยู่ไหมเพราะว่าลูกมันจะอยู่ในนี้มันจะกินไปเรื่อยๆครับดูว่าเข้าไปจนถึงปลาย เขาก็โดนกินลำไส้เดี๋ยวเราจะไล่ดูนะครับว่าเขาอยู่ตรงไหน ครับ อ่าแสดงว่าเขายังไม่ถึงนะครับ มาดูว่าเขาอยู่ตรงไหนนะครับ นี่ครับนี่นี่นี่ไอตัวนี้ นะครับเห็นแดงๆไหมครับเดี๋ยวเราจะผ่าดู นะครับ ผ่าก็ผ่าแล้วครับระวังมือแล้วครับพี่น้อง นี่ครับคือเจ้าตัววายลาย ดูตัวมันสิครับ ตัวมันขนาดนี้เองครับ แต่ประสิทธิภาพของมัน ขณะนี้สวนจ่าท่าข้ามนะครับ รุ่นแรกนะครับกำลังจะออกดอกนะครับหลังจากอายุสามปีกับกับสามปีกับสี่เดือน ออกดอกไปเมื่อปีที่แล้วประมาณสิบต้นแต่ปีนี้ออกไปตอนนี้ประมาณสามสิบกว่าต้นนะครับ ถ้าเจ้าตัวนี้ไปทำลายกิ่งที่กำลังออกดอกนะครับ คิดดูว่ากิโลนึงนะครับเจ็ดร้อยนะครับ กิ่งหนึ่งเนี่ย เราจะต้องเสียเงินรายได้ไปเท่าไหร่เพราะไอตัวนี้ตัวเดียว ถามผู้รู้นะครับเขาบอกว่า มันเป็นพันตัวหนอนของด้วงหนวดยาวนะครับ ซึ่งก็ต้อง ใช้สารเคมีกำจัดโดยการฉีดนะครับชโลมที่ลำกิ่งนะครับ เพื่อกันไว้ให้ตัดวงจรนะครับใช้สารอะไรนะครับคุณซัน
นะจำไม่ได้ครับ
จำไม่ได้อีกแล้วเมื่อกี้คุณเพิ่งบอกผมไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราดูต่อไป นะครับคุณดูครับ มันกินแค่ไส้มัน นี่ถ้าเรา นั้นไว้นะครับไม่ทำลายนะครับเขาจะกินไปเรื่อยๆจนถึงยอด แล้วก็
นี่ผลผลของ
แล้วเขาก็จะกลายเป็นแม่
ด้วง หนอนตัวเดียวครับ
ตอนตัวเดียวตัวเท่าก้านไม้ขีด ครับทำลายต้นลำไยคริสตัลผมนะครับจากสูงสองเมตรยี่ผมวัดแล้วครับ เหลือตอแค่ แปดสิบเซนครับ เจอกันคลิปหน้านะครับจากสวนจ่าท่าข้ามโดยกลุ่มเกษตรหนุกหนานสงขลาสวัสดีครับ
ครับวิธีป้องกันนะครับด้วงหนวดยาว เราก็ต้องมันสังเกตนะครับเขาจะมีรอยเวลาเขาวางไข่นะครับนะเป็นรอย อ่ารอยเหมือนกับรอยคุยคุยเคี้ยเคี้ยมจะมีน้ำออกมาเล็กน้อยครับบริเวณลำต้น เรากำจัดไข่ก็ได้นะครับแต่ถ้าว่า มันเจาะแล้วนะครับนะ เจาะแล้วเนี่ยเราสามารถเห็นรูแล้วนะครับแต่ต้นไม้เรายังไม่ตายนี่เราใช้ ภาษานุ่งก็จะแคลเซียมคาร์บายก็คือถ้าบ้านเราก็ทานนี้เนี่ยนะ ใส่ไปในรูใส่น้ำ อะไรครับปิดด้วยดินน้ำมันครับให้แก๊สเนี่ยมันเล่น เข้าไปในรูนั้นนะครับทำให้พวกนอนเนี่ยตายนะครับแบบถ้าเป็นภาษาเราแต่เด็ก ไปเที่ยวหา เล่นนะ <laughs> อะไรต้องอยู่ในรูนะเราก็ใช้ตานีนมันก็เล่นออกนะครับ ถ้าว่า เป็นอีกตัวก็ไส้เดือนฟอยครับก็ใช้ไส้เดือนฟอยฉีดเข้าไปในรูนะครับแล้วก็ปิดดินเหนียวเหมือนกัน อ่านอนก็ตายนะครับนะแต่ในกรณีที่ว่าเราป้องกันนะครับเขาใช้พวกสารเคมีพวก อะมิดาคลอพริด อิมิดาคลอพริดนะครับฉีดพ่นเพื่อป้องกันนะครับ หรือถ้าเป็นสาร ชีวภาพก็ใช้พวกเมทาไลเซียมนะครับ หรือว่าบิวเรียนะ ถึงถ้าป้องกันอีกอย่างก็อาจจะเป็นพวกน้ำส้มควันไม้อะไรก็ได้ครับ นั่นก็สามารถช่วยได้ในเรื่อง น้ำส้มควันไม้เป็นกลิ่นเป็นอะไรแบบนี้มันจะไม่ค่อยคาวเหมือนกันนะครับ ที่สำคัญคือเจ้าของนะมันเดินตรวจเช็คดีว่ายังรอยรูไม้นะครับมีรอยวางไข่ไม้ เพราะถ้าไม่นั่นปั๊บถ้าเขาใช้ครับในตอนแรกนี่ วิธีแก้ก็ค่อนข้างจะยุ่งยากสักนิดนะครับนะ อันนั้นก็คือวิธีการดูแลต้นลำไยคริสตัล เวลามีโรคอะไรแมลงถึงอีกอย่างนะครับใต้โคนนี่ย้ายโรคมากนะครับเพราะพวกนี้เนี่ยมันจะ อาศัยอยู่ลบอยู่นะครับตัวผู้นี่จะตัวเล็กนวดจะยาววะตัวเมียตัวเมียนี่ตัวใหญ่นะครับ มือเป็นตะขอปากเป็นตะขอแข็ง พวกนี้นี่ควรระวังนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสวนลำไยคริสตัลสวนทุเรียนหรือว่า เทประสบพบเจอมามากสุดคือมันบรีนะครับนะของผมปล่อย เป็นสวนมันกินที่ได้รู้ว่าลูกด้วงนวดยาวอยู่แดงๆอยู่ตามที่เห็นในคลิปของสวนจ่าท่าข้ามนะครับผม วันนี้ไปก่อนวันนี้ครับผม